เที่ยวไปเรื่อยมามาดูกันว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน นะและจะไปกินอะไร เดี๋ยวจอดแวะถ่ายรูปกลางทางสักสามสี่ที่ เนาะ ไปเดี๋ยวเราจะเดินทางกัน ก่อนจะเดินทางก็อย่าลืม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปโอเคไปเดินทาง อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ อำเภอสีคิ้วเนาะ ไอ้ที่ว่า วัดสรพงษ์อ่ะ หลวงพ่อโตที่ว่าองค์ใหญ่ที่สุด นะ แต่ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงในวัดเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนมัสการ หลวงพ่อโตกัน อ่ะมาถึงก็ต้องมาลงทะเบียน
พรนะคะ
ลงชื่อลงเบอร์โทรเข้านมัสการหลวงพ่อโตที่วิหาร
ถวายที่ดิน ชื่อของนามท่านลงในใบบุญที่ดินนะคะของท่านนะคะ
เนี่ย
เรารับโฉนดบุญของหลวงพ่อโตขอพรขอบารมีด้านบนค่ะ เขียนได้เลยนะคะคุณเล่เหมือนกันนะคะคุณพี่เด็กชนะเดชเวชนะคะมีจิตศรัทธานะคะร่วมบุญร่วมกุศลร่วมเป็นเจ้าภาพถวายที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกับท่านค่ะมอบผ้าสมเด็จให้นะจ๊ะเนี่ยว่างไปร้อยแปดชนิดค่ะนะคะ ขอให้ท่านมั่งมีสีสุขนะคะอยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นเป็นสุขขอสุขภาพให้ท่านแข็งแรงนะคะมีโชคมีชัยค่ะ
อ่าถวายที่ดินทำบุญทำบุญ
สาธุบุญด้วยกับท่านค่ะ
อ่ะหลังจากทำบุญที่ นั่นเดี๋ยวมาถึงวิหารวิหาร วิหารหลวงพ่อโตเนาะเออไปเดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้ ไอ้หลวงพ่อโตกัน นี่วิหาร สวยงามมากเลย เออขับรถผ่านมา เห็นทำนุบำรุงกันตลอด หลายสิบปีแล้วนี่ <coughs> เดี๋ยวเราเสี่ยงโชคเสี่ยงโชค
ดีนะครับโชคดีตลอดปีโชคดีตลอดไปครับโชคดีกันทุกๆคนนะสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยทวีคูณกันทุกๆคนนะจ๊ะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับนะครับโชคดีครับโชคดีตลอดปีโชคดีตลอดไปครับจ้ะ
ถวายหนึ่งร้อยบาทลอตเตอรี่หนึ่งใบ เดี๋ยวเสี่ยงโชคกัน อ่าโชคมันหมานโชคดีโชคดี
หยิบมาเลยครับหนึ่งใบนะฮะทำบุญร่วมสร้างมหาวิหารด้วยกันจ้ะอ่าใส่ตู้เลย
นี่
ดอกไม้ธูปเทียนทองนะท่านบูชามาจากด้านนอกนะครับบูชามาแล้วท่านก็มานั่งอธิษฐาน อธิษฐานเสร็จแล้วจะเดินเข้ามาด้านใน
นะ ยังไม่เห็นนะ
วางดอกไม้ธูปเทียนเอาไว้ในฐานะของเราทำบุญร่วมสร้างมหาวิหารในการเชิญนะครับ
นี่ยังไม่ได้ดู แต่ท่านผู้ชมเห็นละ อ่า
วันนี้ทำบุญนะวันที่หนึ่งรับโชคนะครับได้ทำบุญได้ทั้งโชคนะครับหนึ่งร้อยบาทของท่านร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างมหาวิหารหลังนี้
สวยงามใหญ่โตสมคำล่ำลือ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ปีและคน
ครับหลังจากไอ เราขึ้นไปนมัสการไหว้หลวงพ่อโตที่วิหารแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะไปที่โคราชไปหาอะไรทานในโคราชกัน เนาะ เออ ไปโอเคเดินทางเออ อ่าตอนนี้ก็เดินทางมาถึงนี่ทางเข้าโคราชแล้ว เออทางนั้นก็ออกไปไหนบายพาสโคราชไปขอนแก่น เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าเข้าไปในนครราชสีมา ไป กิน อาหารที่ร้านอะไรนะสนทนา สนทนาคาเฟ่เออ นี่เราก็เดินทางมาถึงแล้ว นะ โอ้โห จุจุ สนทนา สนทนาคาเฟ่ อ๋อ ไปเดี๋ยวเข้าเออมามาดูเมนู นี่เครื่องดื่ม
ขออนุญาตครับคุณพี่
เอ้า ก็มีหอยนาแล้วส้มตำดิ ส้มตำปูปลาร้าเนาะเออ
รสจัดๆหน่อย
เออส้มตำ
เอาว่าแนะนำสำหรับของทางร้านก่อนเนาะ
อ่า
ลูกค้าจะเผ็ดเกินไปหรือจืดเกินไปก็เดี๋ยวไปแก้ได้
ก็มีหอย
มีหอยนางรมจิ้มครับต้มแซ่บเครื่องในเนื้อซอยจุแล้วก็ตำปูปลาร้า
อ่าโอเคโอเคแค่นั้นก่อนข้าวเหนียวสักสอง นะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องกินเที่ยวไปเรื่อย channel ด้วยครับ สั่งไปแล้วเดี๋ยวรอดูเมนูมาตอนนี้ก็ได้แล้ว signature signature ของทางร้านนะ ไอ้ที่โทรโทรโทรมาสั่งนี่นะ โทรมาสั่งทางเพจนี่ต้องสั่งสั่งนะ ต้องสั่งก่อน เพราะว่าทางร้านมีมีจำนวนจำกัดต้องสั่งก่อนถึงจะได้ สั่งแล้วจ่ายตังค์นะ นะวันนี้ก็สั่งก็จะมีเนี่ยนี่สั่งก็จะมีนี่ต้มต้มเครื่องใน อ่ามีต้มเครื่องใน มีส้มตำ มีหอยนาหอยนาลวกลวกจิ้มกินกับส้มตำ แต่นี่ที่ตั้งใจมาเนี่ยตัวนี้ sig signature ของทางร้านเลย <laughs> ซอยจุมา อ่ะส่วนน้ำจิ้มก็จะมีอันไหนขมนะเมื่อกี้อันนี้ขม อันนี้มี น้ำจิ้มขม ถ้าขมไม่พอมีให้อีกนะ มีดี มีพริกป่นมีข้าวคั่วอันนี้น้ำจิ้มเปรี้ยว มา
ก็สั่งแค่นี้ใช่ไหม
ลำเออ
พอเหอะ
มันแค่นี้ก็ไม่หมด <laughs> ส่วนส่วน
เออยกต้มมาฝั่งนี้
ก่อน
พี่เขากินหอยด้วยไหม
ยกไปเลยเออ
เขาหั่นมาแล้วกินเลยค่ะ
เออเดี๋ยว ขอลองก่อน อันไหนขมนะอันนี้ขมใช่ไหม
เออเออขมมันแดงๆดำๆนะ
นี่นี่อันนี้น้ำจิ้มขมน้ำจิ้มขม ลองก่อนเลย เอาอะไรดี
เนื้อกันดิกินเนื้อ
เอาเนื้อนะสั่งเนื้อกินเนื้อนะ สุดยอดเนี่ย
นั่นน่ะ
อืม ขมขมจริง
ผมดี
ๆขม อืม
ถูกใจไหม
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
อร่อยดิ
อร่อยอ่ะ
น้ำจิ้มมันถูกใจ
อืม
ต้มก็อร่อยนะต้มแซ่บอะ
เผ็ดพอขมพอ
ต้มแซ่บก็อร่อยนะ
เออ
โอ้เนื้อหวานดีอ่ะ
ตับ
มามาตามมั่ง อืม ตับ เฮ้ยเฮ้ย อืม อืม
มีมะระให้ด้วย
นี่ขมไม่พอ อืม ทางร้านก็จะมีแบบ เนี่ยซอยมาให้ แล้วก็
มาซอยเอง
ยังอันนี้มาซอยเองนะ อืม ถาดนี่ก็ สองเก้าเก้า ถาดนี้สั่งอ่ะสองร้อยเก้าสิบเก้า เขาเรียกอะไรนะ ซิมิ
ซาซิมิ
ซิมิ ซาซิมิไทยบ้านนะ
อ่า
นี่ก็ส้มตำ ยังจวดอ่ะดูพริกเลย ยังจวดเลย เนี่ย พริกพริกเหมือนกับไอ้โจโจ้เลยอ่ะ
โจโจ้อะ
โจโจ้
อันนี้ไม้จิ้มหอย
อืม
ต้องลวกสลัด
นี่ก็ หอยนาลวกจิ้ม มากินกับส้มตำเลย อืม
อันนี้ กินกับส้มตำ
เออไอ้นี่น้ำจิ้มที่มากินกับลวกไอ้ หอย โอ้ยส้มตำเอาเรื่องเฮ้ย เฮ้ยออกร้อนเลยส้มตำอ่ะ กินส้มตำไปคำนึงโอ้ตายเลย
บอกว่ามันอยู่
อืมแซ่บ
น้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มแซ่บเลย เออแซ่บจริงๆว่ะ น้ำจิ้มแบบพอดีเลยเปรี้ยวไม่เยอะหวานไม่เยอะ กำลังพอดี อีกสักตัวนะ
เอาลองนี่เลยต้มแซ่บเลย
เอาเยอะดิกินเลย
อืม
กำลังสดกัน
น้ำจิ้มอร่อยน้ำจิ้มตัวเนี้ย
สีน่ากินอยู่
เออเนี่ย อืม อร่อยอร่อย เอามาส่วนนี้ก็จะเป็นต้มต้มเครื่องในนะ ใส่หม้อมาเลย ดู ดูชิ้นเนื้อ ตรงในอ่ะดู อืม ร้อนๆเลย ดูควันขึ้นควันขึ้นเห็นควันไหม ความร้อนนี่ อืม เรียก เรียกชื่อร้านไม่ค่อยถูกอ่ะรู้แต่ว่าสนทนา มาลองข้างในอะ กึดกึดตัวนี้เขาเรียกอะไรวะ คันแทนาเหรอใช่ไหม เขาเรียกผ้าขี้ริ้วไหมเหรอตัวเนี้ย
เออผ้าคีริ้ว
นี่สามสิบเก็บ
นี่คันแทนา
อืมอืมเนี่ย
คีริ้ว
อันนี้
สบายนางเรียก
สบายนาง
นี่ไงสีขาว เอากระดาษมาอยู่นี่
รวมๆแล้วน่าจะได้นะครึ่งโลเลยนะเนี่ย นะ เยอะได้เยอะนะ สามร้อยอ่ะไม่แพงหรอก ได้เยอะ
ปริมาณผัก
ก็ถ้าเราไปซื้อกินเองมันไม่ได้ไงมันไม่ได้ผักแบบนี้ มันหลายอย่างอ่ะ เนี่ยมีสะเดามีมะระ พริกกระเทียม อ่ะโอเคเดี๋ยวขอ ลงมือทานก่อนแล้วกันเนาะเออน่าแนะนำกันแค่นี้แหละ เอามา
ใจมาแวะเอง
ก่อนจะ ลงมือทานก็อย่าลืมนะครับกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องด้วย อ่ะครับมาลงมือทานกัน มาเด้อผู้ใดอยากกินมาแต่เนี่ย มาเดี๋ยวมาลองไอ้ที่แบบ ที่แบบเขาทำกันเนาะเอาไอ้ อะไรเนี่ย
ผ้าขี้ริ้ว
เออเอาผ้าขี้ริ้วห่อตับอ่าผ้าขี้ริ้วห่อตับ นี่เลย เนาะ นี่ตับ ตับตับ นะ ห่อห่อ มาดูกันว่า มันจะเหมือนที่เขาบอกไหมว่ารสชาติกรุบกรุบนุ่มๆกรอบนอกนุ่มในมา นี่ น้ำจิ้ม โอ้ขนๆเลย อืม อืมโอเค อร่อยอร่อย กรุบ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  อันนี้เป็นต้มต้มข้างใน อืม หอมหอมใบโหระพา กินกับน้ำจิ้มขมๆข้าวเหนียว อืม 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 อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ อิ่ม เดี๋ยวก็ถึงเวลาเดินทางกลับแล้ว ก็ มาเที่ยว มากิน เล็กๆน้อยๆ หนึ่งถาดอัดซะมันหมดเลยอัดซะแน่นน่ะ อ่ะเดี๋ยวก็จะ เดินทางกลับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามรับชม ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง นี่ก็เวลาบ่ายโมงเดินทางกลับ โคราชสระบุรี <coughs> ส่วนคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ ส่วนคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนแล้วก็ฝากติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ขอบคุณครับ กินเที่ยวไปเรื่อย channel สวัสดีครับ